สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมรับฟัง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับ เช่นเคยเรามารับชมรับฟังดวงครูดวงที่ สิบสี่ กันนะครับ ซึ่งเป็นดวงครูดวงสุดท้ายที่ว่าด้วยการเสริมเติมแต่งดวงชะตาหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า หรือบริเวณร่างกายนะครับ วันนี้จะพูดถึงช่องกระดุมพระ ซึ่งมีความหมายแปลว่าเงิน ช่องต่างๆ หมายถึงว่าความให้ความสำคัญเกี่ยวกับเงินทองของมีค่า สิ่งที่ติดตัวมา หรือรายได้ หรือสิ่งที่คุณหวงแหนนะครับ ต่อมามาดูครับ กฎข้อแรกนะ ไปดูว่าเราเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา ผมก็คำนวณให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ เป็นดาวคน คุณก็ไปดูเรื่องตนุนะ ของดวงที่ สิบสี่ ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เข้าอกเข้าใจในพื้นฐานของโหราศาสตร์พอสมควร ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงช่องการเงิน นับแบบนี้นะ ตนุอยู่นี่ ตัวเราหรือวาสนาเรานับ หนึ่ง สอง เนี่ยครับ ช่องเงิน หรือช่องกระดุมพระ กฎข้อแรกเช็คได้แล้ว กฎที่สอง แก้นะครับ เพราะถ้าเกิดในนี้ไม่มีดาวอ่ะ ไม่มีดาวเลย เราต้องเรียกว่าแก้นะครับ แก้ยังไง เอาลัคนาที่สองมาตั้งครับ เพื่อพิสูจน์ว่าดาวอะไรเป็นอะไร ดาวรับเป็นอะไร ดาวโยก ดาวเล็งเป็นอะไร ลัคนามาตั้ง นับเจ็ดไปครับ นับเจ็ดจากจุดที่เราต้องการหานะครับ ไม่ใช่นับเจ็ดจากลัคนาเรา เราต้องนับเจ็ดจากลัคนาที่สองที่เราต้องการหา ดังนั้นได้อะไร ได้สอง ได้สาม ได้เก้า นี่คือเอาไว้ในใจนะครับ เอาไว้ในใจ สมมุติขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ ดังนั้นได้สอง ได้สาม ได้เก้า ต่อมานะครับ เราก็มาดูครับ ค่าที่ช่วยเราหรือค่ากลางของสอง สาม เก้าเนี่ยครับ ได้เลขอะไรบ้าง ได้สี่ ได้ห้า ได้แปด นะครับ เลขสาม ดาวอังคารล่ะ ได้ห้า ได้หก ได้แปด เก้า ได้อะไร ดาวเกตนะครับ ได้พฤหัส ดังนั้นอะไรเยอะสุดใช้อันนั้นก่อนนะครับ อะไรเยอะสุดใช้อันนั้นก่อน ดังนั้นเยอะสุดเนาะ มีห้าครับ อ่ะ ขออภัยเขียนตรงนี้เนาะ มีห้า รองลงมาคืออะไร คือแปด นะครับ ดังนั้นผมจะลบแล้วนะ สอง สาม เก้า มีห้ากับแปด โจทย์ข้อแรกครับ เราก็ต้องไปดูว่าในมณฑลจักรวาลหรือในจักรราศีของเขา ห้ากับแปดอ่ะเป็นเชิงลบหรือเชิงบวก เพื่อที่จะแก้ในตำแหน่งการเงิน ตกช่องเสียหรือเปล่านั่นเองครับ พฤหัสตกอริใช้ไม่ได้ ราหูล่ะอยู่ไหนเอ่ย ราหูตกวินาศใช้ไม่ได้ โอ้อาจารย์ทีมบอกว่าถ้าใช้ไม่ได้จะทำไง มีกฎสองสามกฎเกิดขึ้นครับผม นะ มีกฎเกิดขึ้นทันที กฎอย่างแรกในเมื่อ ดวงนี้ ดาวสองดาวนี้เสีย กฎข้อแรกบอกเลยครับว่า ใช้ได้ครับ แต่อย่าใช้จนเป็นประจำ นะครับ สมมติว่า ผมใช้พฤหัส เลขห้า เอาความหมายเขามาแก้ เมื่อเสร็จกิจนั้นผมต้องถอดออก ถ้าผมใช้ พฤหัส เสร็จกิจนั้นผมต้องถอดออก ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดผมใช้พฤหัส มันแปลว่าถ้าเรารู้โหราศาสตร์ก่อนนะ มันแปลว่าเฮ้ย เราต้องการอาศัยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วย แต่อาจจะขี้บ่นขี้รำคาญ เรานะไม่ถูกกับแม่ตอนแต่ตอนเนี้ยตังค์ไม่เหลือแล้วต้องหาแม่เราหน่อยเธออารมณ์แบบนี้ครับ เอานะแม่บ่นก็ช่างได้ตังค์ ไปเถอะหน้าด้านก็หน้าด้าน อารมณ์แบบนั้น แต่ถ้าเกิดเราใช้ราหูล่ะ มันแปลว่าราหูมาจากอะไร มันแปลว่ามาจากสองนัยยะคืออะไร แม่จ๋าแม่จ๋ากู้เงินหน่อย เดี๋ยวส่งดอกเยอะๆนะครับกับอ้อนน่ะ โอ้ยขอตังค์น้อย ขอตังค์น้อย ไม่มีตังค์กินข้าว ใครจะช่วยโหรวิศวะที อารมณ์แบบเนี้ยครับ อันนี้คือเรารู้โหราศาสตร์ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่รู้ล่ะทำไง โหอาจารย์ความหมายดาวมันยากสำหรับผมอ่ะ มีวิธีที่สองครับ คืออะไร เฮ้ย มันเสียทั้งคู่อยู่แล้วในมณฑลจักรวาลน่ะ เราลองเหลือบไปดูในทักษาสิ ทักษาวันเกิดเขานะ อะไรดีสุด อะไรดีสุด พฤหัสครับ เพราะอะไร เพราะราหู ตกอุตสาหะเหนื่อย เหนื่อยคูณสองเลย ดังนั้นน่ะ ใช้พฤหัสครับ ปลอดภัยหน่อย เรียกว่า ฮับฮับน่ะ อย่างน้อยฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ มันเหมือนกับอะไรดูไหมครับ ฟางสุดท้ายที่ผมชอบพูดถึงเสมอ มันคือ หยินหยางครับผม ในขาวมันจะมีจุดดำ ในดำจะมีจุดขาว มันเป็นเฮือกสุดท้ายที่เราจะรอด ต้องใช้ กับสุดท้ายข้อสาม ดาวพระเกตเนี่ยครับ บังเอิญว่าเป็นดาวประจำตัวเขาเนาะ ในช่องนี้นะ นะครับ ช่องนี้เนี่ยครับ ตั้งศาลเลยครับ ตั้งศาล ดาวเกตเขาอนุโลม นะครับเรียกว่าเป็นดาวอภิมหาโคตรจะนิรันดร์การ ใช้ได้สักกระเบือยันเรือรบขอใช้คำนี้แล้วกันแต่นั่นแหละครับไอ้ความที่จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราต้องการไม่ถึงครับ แต่เราต้องเซ่นไหว้เป็นประจำ พระเกศ จะช่วยเหลือเรา ตามที่เราขอร้องแต่เขาต้องไปช่วยลูกเขา เสียก่อนถึงมาถึงเราอารมณ์แบบว่าเออมีคนประกวดนางงามร้อยคนน่ะเราได้อันดับเก้าสิบเก้าอ่ะอย่างน้อยก็ไม่ตกร้อยนะครับดังนั้นก็มีสามแนวทางนะคุณสะดวกอันไหนชัดเจนอย่างไรคุณไปใช้อันนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นผมเป็นผม ผมจะใช้ห้าครับ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมที่แบบเฮ้ยความรู้ผมระดับหนึ่งขึ้นมา step หนึ่งขึ้นมาผมจะสลับไปสลับมากับแปดเสมอเอ้ยวันนี้เราใช้ห้าพรุ่งนี้ผมใช้พฤ ราหูวันถัดไปผมใช้พฤหัสวันถัดมาผมใช้ราหูอันนี้ครับสลับไปสลับมาอันนี้สุดยอดในความรู้ของคุณ แต่ข้อเสียคืออะไรไหมโอ้อาจารย์เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เอาดิครับดวงเราไม่ใช่ดวงคนอื่นเราสิเก่งถ้าเราเกิดเราสามารถเอ้ยพรุ่งนี้ใช้ความหมายพฤหัสเนาะพรุ่งนี้ใช้ความหมายราหูอันนี้ถือว่าคุณเก่ง นะ ดังนั้น ราศีพฤษภอยู่ตำแหน่งไหนครับของร่างกาย ลูกกระเดือกกับคอโอ้โหเหมือนจับเทวดาจะปิดทุกอย่างแล้วนะครับ ดังนั้น ผมรู้จักดวงคนนี้ผมจะบอกเขาเสมอว่าถ้ามีโอกาสนะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเพราะอะไรดาวศุกร์ตกแดนไกลไปอยู่เมืองนอกดีสุดคู่มิตรคู่ท่าคู่สมพลไปอยู่แดนไกลยังไงยังไงครับอายุเป็นสำคัญหรอกให้เองไปอยู่เมืองนอกให้ได้เองเจริญรุ่งเรืองแน่นอนอันนี้คือกฎบังคับสำหรับใครบางคนนะครับดังนั้นเราก็ไปดูครับว่าเราจะไป ใช้พฤหัสนะครับในกรณีเราใช้พฤหัสเนาะ คอขึ้นไปก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ จะสักจะเจาะจะแขวนตามอัธยศตามขออภัยตามอรรถรสตามอัธยาศัยคุณเลยคุณอาจจะเอารูปคุณพ่อมาก็ได้รูปเกจิอาจารย์รูปพระแม่ธรณีอะไรต่างๆรูปพ่อกรมพ่อแก่ใบพงใบโพหรือว่าไม้มงคลอันได้แก่ไม้ เอ่อ ไม้กันเกาไม้ไผ่สีสุกไม้สักไม้พยุงได้หมดครับถ้าเกิดเราใช้ความหมายดาวราหูเนาะสลับไปสลับมาก็ใช้ตามนี้เลยนะครับอย่าเอาเฉพาะอะไรนะ อย่าเอา อย่าเอาไพ่แล้วกันนะครับอย่าใช้ไพ่หรืออย่าใช้สัตว์ที่ไม่เป็นมงคลน่ะมันก็พอจะมีแต่ว่านั่นแหละอันนี้ผมผมอะ แนะนำให้น้องเขาเฉพาะเอาเฉพาะ อะไรที่เป็นมงคลมานำเสนอนะครับจะได้มีทางออกทางเลือกดังนั้นข้อแรกเราเป็นดวงคนแล้วก็มา mark ไว้ นะครับอย่างที่สองราศีพฤษภเนาะแล้วก็ขีดลงมา อยู่ตำแหน่งไหนอาจารย์แล้วก็ขีดไป ลูกกระเดือกกับคอดังนั้น โซนนี้เท่านั้นครับ นะครับอย่าหลุดโซนนี้ อย่าหลุดโซนนี้ถ้าเกิดจะแก้เรื่องเงิน ดังนั้น ถามว่า ใส่ตรงนี้ได้ไหมด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาได้ไหมได้ครับเราจะสักขอให้อยู่บริเวณนี้อย่าหลุดอย่าขึ้นบนลงล่างก็พอเพื่ออะไร โหราศาสตร์เขาสำคัญที่อะไรรู้ไหมครับหนึ่งสำคัญที่วัตถุมงคลที่คุณเอามาเสริมมาเติมมาแต่งดวงชะตาสองสำคัญที่ลักษณะรูปร่างรูปทรงสามสำคัญที่ขอบเขตของจักรราศีและขอบเขตของร่างกายสี่สำคัญว่าวัตถุมงคลนั้นคุณได้มาจากไหน ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจคุณต้องปลุกเสกเองโดยการวิงวอนอ้อนวอนยกตัวอย่างว่าคุณใช้ดาวพฤหัสเนาะคุณต้องบอกว่า โอมข้าแต่ พระพรหมผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงเสกหินนี้หรือพลอยนี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิตด้วยนะโมพุทธายะนามาบาทาจัพพะกษัตริย์ราชาริติโปรดประทานอะไรช่องอะไรเราต้องการเขามาช่วยช่องอะไรก็ว่าถึงช่องนั้นยกตัวอย่างช่องเงินก็โปรดประทานทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามาให้แก่ตัวลูกด้วยเถิดนะเจ้าข้าสาธุเป็นประจำเพื่ออะไรเรียกร้องต่อให้ได้คนสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นนี่คือวิธีที่สำคัญสุดที่เหลือคือดาวจรนะครับถ้าเกิดเรารู้องค์ประกอบทุกอย่างละมุนละม่อมคุณก็สามารถแก้ไขดวงชะตาของคุณด้วยตัวคุณเองวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ